เห็นของเรียงกันแบบนี้แล้วพี่ๆจะทนไหวหรอครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะครับ เพราะผมได้ทำการรีวิวไปแบบคร่าวๆแล้วนะฮะ เพราะนี่คือชุดเซ็ตเครื่องมือช่างสุดคุ้มของ Workpro นะครับ ด้านขวามือของผมนี่คือชุดเซ็ต 123 ชิ้นนะครับของ Workpro นะชุดเซ็ตช่างพื้นฐานช่างยานยนต์นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดเซ็ตเครื่องมือช่างเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมด 139 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 2 เซตนี้นะครับมีความแตกต่างในเรื่องของการใช้งาน หรือว่าอุปกรณ์ในแบบไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมกันครับผมสำหรับชุดเซต 123 ชิ้นนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านจะเห็นว่าเครื่องมือของเรานะครับ จะเน้นหนักไปทางช่างฝั่งยานยนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่องานช่างซ่อมรถแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกบล็อกต่างๆนะครับ ตั้งแต่เบอร์เล็กสุดยันเบอร์ใหญ่สุดนะครับบล็อกข้อต่อสั้นต่อยาวนะครับ เป็นด้ามฟรีหรือด้ามก๊อกแก๊กนะครับ ตัวนี้เราก็มีให้นะฮะลูกบล็อกด้านก็มีให้นะครับ หัวดอกไขควงต่างๆ เอ่ยพวกนี้ก็ครบชุดกันเลยทีเดียวนะครับ มาอีกฝั่งทางด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกชุดประแจแหวนข้างปากตายนะครับ มีตั้งแต่เบอร์ 8 ยันเบอร์ 19 กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นไขควงนะครับครีมปากจิ้งจกนะครับครีมปากแหลมนะฮะ แน่นอนว่าพี่ๆช่างยานยนต์ที่สนใจนะครับ ตัวนี้ได้ไปถือว่าคุ้มๆกันเลยนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับจะเป็นชุด 139 ชิ้นนะครับ เคยรีวิวกันไปแบบตัวเดียวๆแล้วนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ทางช่องทาง WORKPRO Tools Thailand นะครับ และสิ่งที่ทุกท่านจะได้ไปนะครับ ชุดลูกบล็อกต่างๆ นี้เราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจำนวนอาจจะไม่ได้เท่าในชุดที่แล้วนะฮะฝั่งทางนี้เองผมต้องบอกว่าเราจะครอบคลุมในเรื่องของด้านงานช่างที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เองฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนฝั่งยานยนต์ใช่ไหมฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงตัวสั้นตัวยาวนะครับ ไขควงเล็กสำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าดอกไขควงเราก็มีครบชุดให้นะครับ มาอีกโซนนึงนะครับ ตรงนี้เห็นแล้วนะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเกี่ยวกับช่างไฟแน่นอน เพราะว่าตัวนี้คือคีมปอกสายไฟคีมตัดสายไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นเทปพันสายไฟนะฮะ มีให้เหมือนกันนะครับ ประแจเลื่อนนะครับ ขนาดพกพานะครับ ขนาดจิ๋วก็มีให้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานอย่างสะดวกนะครับ เข้าถึงพื้นที่ที่แคบๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ คัตเตอร์ก็มีให้นะครับทุกคน คีมคอม้า คีมปากจิ้งจก คีมตัดปากเฉียงนะครับ ประแจ L ข้อสั้นเราก็มีให้นะครับ และแน่นอนว่าตรงนี้นะครับต้องเป็นช่างเกี่ยวกับงานประปาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จับชิ้นงานนะครับ เลื่อยตัดท่อนะครับค้อนช่างทองก็มีให้นะครับ เอาเป็นว่าชุดเซตนี้นะครับครอบคลุมหลากหลายในการใช้งานสำหรับช่างพื้นฐานที่ต้องการใช้งานเครื่องมือช่าง Workpro ที่เป็นชุดเซตนี้ให้ไปทั้งหมด 139 ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดเซตเครื่องมือช่างของ Workpro ไม่ว่าจะเป็น 123 ชิ้น หรือว่า 139 ชิ้น ติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางของ WORKPRO Tools Thailand นะครับ
Work ทุกงานซ่อมโปรทุกงานช่างกับ Workpro